ค่ะก็อย่างที่คลิปวิดีโอที่แล้วแล้วที่เราเคยสอนไว้นะคะว่า possessive pronouns ผันอย่างไรบ้างนะคะ possessive pronoun ผันอย่างไรบ้าง ก็เดี๋ยวจะลองผันให้ดูนะคะว่าเป็นอย่างไร เช่นคำว่า я นะคะคำว่า я ก็จะผันได้ทั้งหมด 4 รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็จะเป็น я เป็น мой นะคะ моя นะคะ мою นะคะ мои นะคะ мои นะคะ Ты นะคะ ты ผันเป็น твой นะคะ твоя นะคะ твою นะคะ ก็ твои นะคะนี่นะคะ мы นะคะ мы ผันเป็น наш นะคะ наша นะคะ наши นะคะ ก็ наши นะคะ she นะคะ вы นะคะ вы เป็น ваш นะคะ ваша นะคะ ваши นะคะ แล้วก็ ваши นะคะ ваши นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ ซึ่งเหล่านี้นะคะก็คือผันตามเพศของคำนามที่อยู่ด้านหลังนะคะ ผันตามเพศของคำนามที่อยู่ด้านหลังนะคะ ของฉันนะคะ ของฉัน แล้วก็ผันตามเพศของคำนามที่อยู่ด้านหลังนะคะ อย่างเช่นคำว่าкарандаш นะคะ Это мой карандаш. Это твой карандаш. Это наш карандаш. Это ваш карандаш นะคะ Это ваш карандаш นะคะ ก็วิธีการดูนะคะว่าจาก чей นั้นเวลาตอบนะคะต้องผันไปเป็นอะไร ก็ดูตามเพศเลยนะคะ ดูตามเพศเลย อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่น мой นะคะ мой ก็คือเพศชายนะคะ เพศชายนะคะ моя นะคะ ก็เป็นเพศหญิงนะคะ แบบนี้ мою นะคะ เป็นเพศกลางค่ะ แล้วก็ мои นะคะ ก็เป็น plural นะคะ чьи นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ เช่นเดียวกัน твой นะคะ เป็น чьи นะคะ อันนี้ก็เป็น чья นะคะ เพศหญิง чью นะคะ เพศกลาง แล้วก็ чьи นะคะ เป็น plural นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ наш ก็เช่นเดียวกันนะคะ наш เช่นเดียวกัน наш ก็จะเป็น чей чья นะคะ Чьё นะคะ ก็ чьи นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ чей นะคะ чья นะคะ чьё นะคะ ก็ чьи นะคะ чьи นะคะ с ตา к а เนนะคะ Стакан นะคะ อันนี้เป็นเพศชาย Стакан เป็นเพศชายนะคะ Стакан เป็นเพศชาย เพราะว่าลงท้ายด้วย consonant นะคะ Стакан เป็นเพศชาย เพราะฉะนั้นต้องใช้คำว่า чей นะคะ Стакан เป็นเพศชายต้องใช้คำว่า чей แล้วเราถาม แล้วก็ถามว่า чей นะคะ это стакан นะคะ Чей это стакан นะคะ Чей это стакан นะคะ อันนั้นคือแก้วน้ำของใคร แก้วน้ำของใครค่ะ อันนั้นคือแก้วน้ำของใคร Чей это стакан นะคะ แล้วก็มาดูเลยนะคะ มาดูเลยว่าเราจะตอบอย่างไรได้บ้างค่ะ Чей นะคะ สามารถใช้ได้ ถ้าเกิดว่าจะตอบว่าฉัน ถ้าว่าตอบว่าของฉัน ก็ต้องตอบ мой นะคะ ถ้าเกิดว่าจะตอบว่าแก้วน้ำอันนั้นเป็นของเธอนะคะ ก็ต้องใช้ твой นะคะ ถ้าเกิดว่าจะตอบว่าแก้วน้ำอันนั้นเป็นของพวกเรา เป็นของพวกเรานะ ใช้ร่วมกัน ก็ต้องใช้คำว่า наш นะคะ ใช้คำว่า наш ถ้าเกิดว่าจะตอบว่าแก้วน้ำอันนั้นเป็นของพวกคุณ เป็นของพวกคุณ ให้พวกคุณใช้ร่วมกันนะคะ ก็จะต้องตอบว่า ваш นะคะ ต้องตอบว่า ваш ก็จะเป็นคำถาม Чей это стакан สามารถตอบได้ว่า Это мой стакан. Это твой стакан. Это наш стакан. Это ваш стакан นั่นเองนะคะ Это ваш стакан. ถ้าบอกว่าคำถามนะคะเป็นเพศหญิงคำถามเป็นเพศหญิงบ้าง เช่น Чья นะคะ Чья это ручка นะคะ Ручка นะคะ Ручка นะคะ Ручка นะคะ เป็นเพศหญิงลงท้ายด้วยตัว R เป็นเพศหญิงนะคะลงท้ายตัว R เป็นเพศหญิง การตอบนะคะก็จะต้องอยู่ในรูปของเพศหญิงเช่นกัน ก็คำถามนะคะ Чья это ручка นะคะ Чья это ручка การตอบนะคะก็ต้องตอบตามเพศหญิงนะคะ ของฉันที่เป็นเพศหญิงก็จะเป็น Это моя ручка นะคะ Это моя ручка นะคะ ปากกาของฉัน ถ้าเกิดว่าตอบว่าปากกาของเธอ Это твоя ручка นะคะ Это твоя ручка นะคะ ปากกาของพวกเรา Это Наша ручка นะคะ Это наша ручка ปากกาของพวกคุณ ปากกาของพวกคุณ Это ваша ручка. Это ваша ручка นะคะ ก็คือดูเลยว่าเป็นเพศอะไร чей чья นะคะ แล้วก็มาเลือกเพศในคำว่าของฉันอีกทีหนึ่งนะคะ ของฉันอีกทีหนึ่ง แล้วก็เลือกว่าจะตอบว่าเป็นของใครอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นของใครอีกทีหนึ่ง <laughs> ก็จะงงๆนิดนึง ก็คือมันจะมีการผันสองรูปในหนึ่งประโยค ก็คือหนึ่งผันตามเพศของคำนามที่อยู่ข้างหลัง และสองเลือกประธานว่าอันนั้นเป็นของใคร เช่น จะตอบว่าของฉัน ของเธอ ของคุณ หรือว่าของพวกคุณนะคะ ของฉัน ของเธอ ของพวกเรา หรือของพวกคุณ นั่นเองนะคะ นั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ